ครับตอนนี้ผมมาอีกจุดหนึ่งนะเป็นบริเวณที่ชื่อว่าแหลมแท่นนะก็ตอนนี้ก็มีการทำ ทางเดินริมทะเลใหม่ครับเป็นกำแพงเขื่อนครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีทางบันไดลงไปครับเพื่อ มาตกปลาหรือเสพความใสของน้ำทะเลครับดูฮะ นี่ครับใสมากใสจริงฮะ เรียกได้ว่าเห็นถึงโขดหินในทุกอนูรูขุมขนเลยอะ แต่ขยะเยอะไปหน่อยนะ จะใส่ฮะดู เรียกได้ว่าเป็นมุมแบบทองเลยครับบริเวณนี้ครับ ช่วยกันดูแลเนาะทะเลไทย ก็จะมีคนมาตกปลาเป็นจำนวนมากครับด้วยความใสของมัน แล้วก็ทางเท้านี้ก็ทำใหม่ด้วยนะ ถึงบริเวณนี้ครับก็ สวยงามฮะ ถ้าเกิดใครฟิตดีๆก็สามารถเดินทะลุโขดหินมาถึงสุดได้เลยนะถ้าใครจะเป็นสายแบบ adventure หน่อยๆอ่ะ ก็จะมีทางแบบกั้นหลายๆทางนะ นี่ครับมีคนตกปลานี่เขาลุยแบบข้ามโขดหินเข้าไปเลยนะ คงจะได้ปลาดีๆมา แต่ขยะนี่ต้องแบบ ต้องเก็บมันยกใหญ่นะ ดีแล้วฮะแต่ยังเหลือตรงนี้อยู่ มีคนมาพักผ่อนเยอะครับ นี่ครับมองไปทางนู้นครับก็จะเห็นไป มาถึงแหลมอีกส่วนหนึ่งก็จะมีการปรับปรุงเลยนะเดี๋ยวผมจะต้องไปดูนะ แต่เสียดายขยะฮะตรงนี้นี่คือแบบใสแบบเป็นน้ำเทพเลยนะ เนี่ย เกือบดีนะตรงๆมันเห็นไม่ถึงโขดหินข้างล่างเลยครับ มีทางลากหินตรงนี้ลงไปได้ด้วยนะ มาเสพน้ำทะเลโชว์เนี่ยแล้วก็มีหาดครับให้ลงไปสัมผัสน้ำทะเลได้อีกมุมหนึ่งด้วยนะ หญ้าไปจนถึงตรงนู้นเลยครับ ผมมุมนี้ก็ใสนะเนี่ย หืม อ๋อนี่เก็บเห็ดนะ นึกถึงอะไรปังคุงกับเจนเก็บเห็ด สุดยอดนะมุมนี้ อันนี้มันท่าเก่าครับอันนี้เขารื้อหมดแล้วครับกำลังจะเตรียมเข้าสู่เป็นโครงการปรับปรุงนะ โอ้โหงามๆอะ แต่อันนี้โซนนี้โขดหินเยอะไปนิดนึง แต่ว่าพอโขดหินเยอะนี่น้ำก็จะเป็นแบบธรรมชาติแบบ ไร้การปรุงแต่งครับไม่มีคนมาเล่นไม่มีคนเอามา ทิ้งขยะอะไรใส่ฮะ ทิ้งขยะ มันจะเป็นบรรยากาศดิบๆอย่างนี้เลยนะ โอ้โห มุมนี้นี่ก็ยังปิดอยู่นะ เขาจะเตรียมปรับปรุงครับโดยรอบนะครับบริเวณนี้นะต้องมาร์กเอาไว้ครับผม ว่าจะมีการปรับปรุงใหญ่นะยาวไปเลยฮะ ตรงนี้เดิมทีก็มีการรื้อแล้วก็กั้นพื้นที่อะไรหมดแล้วครับ นี่นะ ห้ามเข้าครับปิดชัดเจนครับ นี่คือป้ายแหลมแท่นครับ ก็เรียกได้ว่าลอกหมดแล้วนะเพราะว่าเหมือนเขารื้อเพื่อเตรียมการปรับปรุงอันนี้ได้เป็นศูนย์จุดชมวิวและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวโซนใหญ่เลยครับที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้นะ เราก็จะเห็นซากอยู่นะที่เขาเตรียมลุยไปปรับปรุงใหม่ฮะ ยังไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะแต่เขาเอารถเครนอะไรเข้ามาเตรียมไปแล้วครับผมนี่ มองจากมุมสูงก็จะเห็นนะ ว่ามีเขาสวยอยู่นะเดี๋ยวรอเขาเกลี่ยปรับปรุงดีๆอีกนิดนึง นี่ครับก็จะมีหินก้อนใหญ่ๆครับไม่รู้มาจากไหนนะ ติดอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็มองไปน้ำข้างในครับก็จะไซส์แบบนี้ครับผมมีขยะสีฟ้านั่นน่าไปเก็บมากเลย เสียดายอ่ะ เหมือนตรงนี้โดยรอบมันจะก็มีการปรับปรุงโดยรอบครับอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไป เขาสามมุกแล้วนะ นี่ครับก็จะมีศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่ข้างหน้าครับเขาสามมุกเป็นฉากหลังใหญ่มากฮะ ดู นี่ครับดูความใสอะ เสพมันอีกรอบครับให้เห็นถึงรูครับ แล้วก็เห็นเป็นก้อนหินตรงนี้โขดหินตรงนี้ชัดเลยฮะ เหมือนตรงนี้ปิดกั้นพื้นที่อยู่น่าจะเตรียมปรับปรุงไปอะไรสักอย่างเหมือนกันนะ นี่ครับจะมีศาลเจ้าแม่ กวนอิมอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับเหมือนยังปิดปรับปรุงอยู่อีกเยอะเลยฮะเดี๋ยวรอดูว่าการปรับปรุงจะไปถึงไหนนะ น่าจะเป็นลานชมวิวริมทะเลที่แบบยาวถึงเขาสามมุขที่สวยงามมากแน่ๆฮะ ทีนี้ครับก็เราก็สามารถลงไปเสพน้ำทะเลข้างในได้ด้วยนะ แต่ไม่ขอไม่ลงดีกว่านะเพื่อความปลอดภัย เราส่องจากตรงนี้พอ โอเคครับก็ประมาณนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมุมโหดๆของ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของบางแสนแหลมแท่นครับ นี่ครับแถมให้ครับกับเขาสามมุขนะมีโอกาสได้มานะก็ต้องระวังลิงนิดนึงนะแต่วันนี้จะไม่พบลิงสักตัวเลยครับ บรรยากาศก็น่าจะเรียกได้ว่าวางใจอยู่มั้ง ก็จะมีหอคอยเป็นสัญลักษณ์ครับแล้วก็สามารถชมวิวได้ครับ น้ำก็ใสสุดหูลูกตาเลย มองไปก็เป็นความเวิ้งว้างนะของทะเลครับ โอเคครับก็ คลิปวันนี้ก็แถมให้แบบจุกๆไปเลยนะ แล้วก็บันไดก็จะมีทางขึ้นแล้วก็มีทางลาดสำหรับผู้พิการนะครับ ก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้ ต้นไม้นี่ก็เป็นธรรมชาติแบบดิบๆนะ ดูความดิบฮะ ต้องระวังลิงนะแต่ยังไม่พบก็ไม่เป็นไรมากครับ สบายๆนะ